หมาเห่าเลย
Run. Run.
แล้วเบรกรถก็ไม่มีใช้เบรกเท้าด้วย
เนตรนารีมาแล้วเนตรนารีมาแล้ว
Run.
ให้ไวให้ไว11:15แล้วเร็ว
Run.
เอาหัวชน
Run. Run.
ให้ไวให้ไว
Run.
ใจเย็นใจเย็นใครวะน่ะ อยู่ดีวิ่งมาใส่ไป สะดุ้งเลย
โอ้ไม่ใช่หัวใจเต้น ดูกุ้มแล้วกัน ไม่เปลี่ยนกางเกงอีก
เดี๋ยวก็ได้ครูก็ได้หมดเลย
ทำหน้าไม่ต้องยิ้ม
เดี๋ยวไปเปิดหลังรอบกองไฟเด้อ
ขนาดนี้ไม่อายอะไรไม่มีอะไรอายแล้ว
โอ้ คิดว่าชาวบ้านกันไหนมาอยู่เป็นเพื่อนคุณหนึ่ง โอ้โหตอนแรกเอ้า คุณหนึ่งได้ชาวบ้านกันไหนมาอยู่เป็นเพื่อนกูด้วย โอ้ นี่จะบอกนะถ้าพี่น้อยเดินมาน่ะมันยืนเฉยๆก็แกล้งเป็นบ้าด้วย
ค่ะพวกหนูเข้าใจ
เออนั่นน่ะแกล้งเป็น
ขอบคุณค่ะหนูกลัวผอด่าอยู่
โอ้ทำไปเถอะทางที่ดี
มากันเล่น
ไอ้เจี๊ยบไม่หาไอ้รถตกมาเชื่อม เชือกฟางอยู่กินน่ะลาก
ค่ะไม่มีใครรู้มีแต่คุณหนึ่งรู้
เออไม่บอกดอก เออเอาไม่บอกไม่บอกไม่บอก
มีแต่คุณหนึ่งรู้
ไม่บอก
ได้เชือกกระป๋องด้วย
เออเชือกกระป๋องละแบบลาก